สวัสดีค่ะ มาชม วิธีการเจาะตาไก่นะคะ การเจาะตาไก่แบบดั้งเดิมนะคะ เจาะด้วยสว่านนะคะ อันนี้ก็เจาะทีละ 4ผืนนะคะ เจาะแบบนี้ทีละ4ผืนนะคะ สว่านก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ
เค้กเอากระเป๋ามาให้พี่หน่อย กระเป๋าอยู่ฝั่ง ที่สแกนเอาที่นอนมาด้วยเอามาทางกระเป๋า
เต็ม
ถ้าเจาะอีกแบบนึงก็จะเป็นเครื่องเจาะตาไก่นะคะ แต่อันนี้เราเจาะแบบ วิธีดั้งเดิมนะคะ เจาะด้วยสว่านค่ะ แต่เจาะแบบนี้มันจะเจาะได้หลายผืนนะคะ ก็เนี่ยเราก็จะเจาะทีละ4ผืนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเจาะทีละ4ผืน 1 2 3 4นะคะ แต่ถ้าเจาะด้วยเครื่องก็จะได้ แค่ประมาณแค่1ผืน2ผืนค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เจาะเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวคอยมาดูตอนใส่ตาไก่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็1ผืน2ผืน3ผืน3ผืน4ผืนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคอยมาดูตอนใส่ตาไก่นะคะ นี่นะคะ ก็ จะเป็นตอนใส่ตาไก่นะคะ วิธีใส่ตาไก่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ตาไก่ ตาไก่ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ่อน ตาไก่จะมีหลายสีค่ะ แต่ตัวนี้ผ้าตัวนี้เขาใช้น้ำตาลอ่อนค่ะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกค่ะ เวลาใส่ก็ไม่ยากนะคะ ก็แค่ ตาไก่มันก็จะมีตัวผู้ตัวเมียนะคะ วางล่างวางบนแล้วก็ เอามือทุบ ตอกลง นะคะ ก็ เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เวลาเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ผ้าตัวนี้เป็นตะไก่สีอ่อนนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ